สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินเชียงใหม่นะคะ เรากำลังจะไปไปไหนเอ่ย
ไปนาโกย่ากัน
เออ จะไปนาโกย่านะคะ โดยเราจะขึ้นสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์นะคะ จะขึ้นจากเชียงใหม่แล้วก็ไปลงที่สิงคโปร์แอร์ไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ให้ฟังนะว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมาตามกันเนาะ ก็เราจะไปอยู่ที่สิงคโปร์สามชั่วโมง แล้วก็จากนั้นก็ไปลงที่นาโกย่ารอบนี้เราจะไปเที่ยวอยู่ที่ประมาณสองอาทิตย์เต็มๆนะคะ จะไปสองภูมิภาคนะ ก็คือคันไซกับจูบุ โดยที่จะไปจูบุก่อนนะ จะไปลงที่นาโกย่าแล้วก็ไปเที่ยวทาคายาม่า ชิราคาวาโก ไปลุ้นกันนะว่าเราจะเจอหิมะหรือเปล่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราไปช่วงประมาณปลายปลายปลายกุมภาจนถึงต้นมีนาเนาะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ก็รอเข้ามาใน gate แล้วนะคะ แล้วก็ผ่านตมของเชียงใหม่แล้วเนาะ ตอนนี้อยู่ในอ่าอยู่ใน gate เนาะกำลังรอขึ้นเครื่อง แล้วก็จากนั้นเดี๋ยวเราจะมารีวิวสายการบิน
สิงคโปร์อะไร
เออสิงคโปร์แอร์ไลน์ให้ดูนะคะว่าดีหรือไม่ดีนะคะ โอเค เจอกันนะคะ
ขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ตอนนี้เรานั่งเครื่องจากเชียงใหม่ไปสิงคโปร์เนาะ ด้วยสายการบินสกู๊ตนะคะ แล้วก็ที่นั่งที่ได้ก็รู้สึกกว้างขวางเลย ได้นั่งตรงทางออกฉุกเฉินนะคะ ระหว่างแพ็กเกจที่เราซื้อเขาก็จะมีกับข้าวให้เราด้วยนะ ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับนะคะ เมนูที่ได้นะคะ ข้าวไก่อบเนาะ อีกอันนึงเป็นอะไรนะ จำไม่ได้แล้วนะคะ เมนูนี้เนาะ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สิงคโปร์แล้วเนาะ ลงที่ Terminal หนึ่งนะคะ จากนั้นเราจะเข้าไปที่ Terminal สามเนาะ โดยขึ้นเป็น Sky Train นะคะ ก็จะขึ้นจากตรงนี้ ตอนนี้ก็มาสู่ Terminal สาม แล้วนะคะ ระหว่างทางที่เราจะไปแล้วเราก็จะผ่านช็อปหลุยส์วิกตองนะคะ ซึ่งทางขึ้นแล้วมันจะอยู่ข้างบนเนาะ ช็อปหลุยส์วิกตองอ่ะ แล้วระหว่างทางอ่ะ เขาก็จะเป็นข้างข้างบนของช็อปหลุยส์อ่ะ จะเป็นที่พิพิธภัณฑ์นะคะ เขาก็จะโชว์แบบว่ากระเป๋าแบบสมัยโบราณโบราณที่เขาผลิตมาอย่างเงี้ยค่ะ เวอร์วังอลังการมากแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็อันเนี้ยคือใครใครมาเล้าแล้วก็เดินผ่านอ่ะ มันเขาให้ดูฟรีเลยนะทุกคน มันสวยมากจริงๆเลย ดูดิ พอเดินผ่านมาสักแป๊บนึงเราก็จะเจอเล้าของเราแล้วนะคะ ก็จะเป็น เอส เอ ที เอส นะคะ เล้า
ตอนนี้เราอยู่ที่สิงคโปร์แล้วนะคะ ก็อ้อมซื้อเป็นสิงคโปร์แอร์ไลน์จริงเนาะบินจากเชียงใหม่นาโกย่าแต่มา drop ที่สิงคโปร์ก่อน แต่จากเชียงใหม่มาสิงคโปร์อ่ะจะขึ้นเป็นสายการบินสกูตนะคะ เพราะสกูตน่าจะเป็นสายการบิน local ของสิงคโปร์เนาะ ก็ขึ้นจากเชียงใหม่มาลงที่สิงคโปร์ลงที่ Terminal หนึ่งเนาะ แล้วก็ตอนนี้ เรานั่งรถทานจาก จาก Terminal หนึ่งมาที่ Terminal สาม เพราะว่าต้องมาขึ้นสิงคโปร์แอร์ไลน์เพื่อที่จะบินไปนาโกย่าต่อนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Terminal สาม แล้วก็มาพักที่เรานะคะ ก็ถ้าใครมีบัตร เจ ซี บี บัตรเครดิต เจ ซี บี อะค่ะ ก็แนะนำเนาะ ก็จะสามารถใช้เล้าที่สิงคโปร์ได้นะคะ ก็จะมี Terminal หนึ่ง Terminal สาม Terminal สี่ เนาะ ก็ลองไปดูกันนะคะ โอเค ตอนนี้อยู่ที่เรา ให้ดูบรรยากาศโดยทั่วๆนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนเนาะ แล้วเจอกันจ้า
มาค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะต่อเครื่องจากสิงคโปร์ไปที่นาโกย่านะคะ เขาก็จะมีผ้าห่มให้ด้วย แล้วก็จะมีหมอนให้ด้วยนะคะ ด้วยสายการบินจากสิงคโปร์ไปนาโกย่าจะเป็นสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์นะคะ มีทีวีให้เราด้วย มีหูฟังให้ด้วยเนาะ แล้วก็มีที่ชาร์จมือถือให้ด้วยนะคะ มีกับข้าวเนาะ จะบอกว่าโยเกิร์ตอร่อยมาก ขนมปังก็อร่อยนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินจูเซ็นแทแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ผ่านตมมาแล้วนะคะ ไม่มีอะไรยากเลย ก็คือถ้าเราทำ Visit Japan มาจากที่ที่ไทยแล้วเนาะ ก็ลงก่อน สองอาทิตย์เดือนหนึ่งก็แล้วแต่เราเนาะ ก็แค่เอา คิว อาร์ code สแกน ตอนนี้ใช้ คิว อาร์ code แค่สองอันนะคะ ก็คือจะใช้ตมแล้วก็ใช้ศุลกากรเท่านั้นนะ ก็เข้ามาได้เลยเนาะ แล้วก็ตรงศุลกากรก็จะมีให้สแกนแบบอัตโนมัติ ไม่ต้องผ่านเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ก็คือง่ายมากเนาะ แล้วก็ตอนนี้เราข้ามมาจากฝั่ง Airport นะคะ สนามบินเนาะ แล้วก็ข้ามมาตรงฝั่งรถไฟแล้วนะคะ แล้วก็เราจะไปซื้อ อ่า เจ อาร์ Pass นะคะ ข้างหลังนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปกดตู้นะคะ เรามาดูกันว่าจะหมูหรือจะจ๋า แล้วก็มาเจอกันที่นาโกย่าต่อนะคะ แล้วก็เราไปนาโกย่าเราจะไปเปลี่ยนสาย เจ อาร์ เนาะ ก็ไปเจอกันที่นาโกย่าต่อนะคะ
ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินนาโกย่าแล้วนะคะ กำลังจะไปซื้อตั๋วเพื่อที่จะเข้าเมืองนาโกย่านะคะ ก็จะมุ่งหน้าไปที่ซื้อตั๋ว อ่าสถานีเมนเทสึนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะ
อืม
เลือกจำนวนคน
สอง
นี่เป็นที่ไว้กระเป๋านะคะ แล้วก็กระเป๋ามาฝาก ตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ ตอนนี้เราอยู่ที่ ในรถไฟแล้วนะคะ เป็นสายที่จะไปนาโกย่านะคะ ก็จะได้บัตรแบบนี้มาสองใบเนาะ ใบนี้เอาไว้ให้ในสถานีเขาดู แล้วก็ใบนี้เอาไว้สอดนะคะ อ่า ของเราขึ้นเป็นมูสกายเนาะ เป็นรถไฟสีน้ำเงินนะคะ ก็จะวิ่งตรงจากสนามบินจูบุเซ็นแทแล้วก็ไปที่ไปที่สถานีนาโกย่านะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปแลกพาสที่เราซื้อไว้เนาะห้าวัน ลงกลับไปชิราคาวาโกะนะ แล้วก็แลกพาสเสร็จแล้วก็ ขึ้นสาย เจ อาร์ ไปต่อที่ทาคายาม่านะคะ เดี๋ยวเราดูก่อนเนาะว่าเราจะหาอะไรกินที่นาโกย่า หรือเปล่าเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่ได้หาอะไรกินก็อาจจะซื้อขนมไปกินบนรถไฟเนาะ เพราะว่าเราก็เดินทางไปทาคายาม่านะคะ ก็เดี๋ยวจะมา ถ่ายบนรถไฟ ระหว่างไปทาคายาม่าให้ดูอีกทีนึงนะคะ
แต่แต่ตอนนี้อะครับ
แต่ตอนนี้เรามาขึ้นรถ
อืม ไม่ใช่มีแค่เราสองคน
ใช่ ก็คือเราเลือกตู้ที่เจ็ดดูสิ
ทั้งตู้
ข้างหลัง
ข้างหน้าก็ไม่มี
ไม่มีคนเลยจ้า ดีแล้ว ทั้งตู้นี้เป็นของเราสองคนนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันต่อนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราอยู่ที่รถไฟสาย เจ อาร์ ฮิดะแล้วนะคะ ตอนนี้รถไฟกำลังถอยหลังนะทุกคนให้ดูก่อน อ่าเขาจะถอยหลังหนึ่งสถานีแล้วก็จะเดินหน้าต่อไปนะคะ เรากำลังจะไปที่ทายาทาคายาม่านะคะ เดี๋ยวถ่ายวิวข้างทางให้ ฮัลโหล ดูเป็นควันเลย
เป็นฝ้าเลยครับมัน
เป็นฝ้าเลย ตอนนี้เราถึงที่ทาคายาม่าแล้วนะคะ แล้วก็ออกมาจาก เจ อาร์ ทาคายาม่าแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปโรงแรม โรงแรมเราอยู่ตรงนี้นะคะ ตัว H สีส้มเนาะ Resident Hotel นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ
มี Family Mart มีอะไร
ไปเช็คอินแล้วก็จะไปฝากกระเป๋าไว้ ดูว่าเขาจะให้เข้าหรือยัง เพราะปกติมันเช็คอินตอนบ่ายสามเนาะ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะออกไปที่เมืองเก่านะ
เดี๋ยวนี้ดูรอบๆ
นี่ อันนี้รอบๆนะคะ
แถวๆสถานีนะครับ
หน้า เจ อาร์ ทาคายาม่า อากาศวันนี้สี่องศากำลังเย็นสบายเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ย่านเมืองเก่าของนาโกย่านะคะ เมื่อกี้เราไปฝากกระเป๋าที่ที่พักแล้วเนาะ ก็คือเราพักที่ Resident Hotel นะคะ อยู่ใกล้กับสถานีเลยเนาะ สถานี เจ อาร์ ทาคายาม่าเลย ตอนนี้กำลังเดินไปที่เมืองเก่าทาคายาม่าหรือว่าโอทาวทาคายาม่าเนาะ ก็ บรรยากาศระหว่างเดิน คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ พอดีพอดี อากาศตอนนี้สี่องศา ก็อากาศเย็น
อากาศกำลังดี
อากาศกำลังดีแล้วก็เย็นสบายนะคะ
อากาศกำลังดีเลย ไม่ได้หนาวมากนะครับ
ใช่ เมื่อกี้เราไปฝากกระเป๋าไว้ก่อนเนาะ แล้วก็เขาให้เช็คอินตอนบ่ายสาม แต่เรามาหาอะไรกินเล่นกรุบกริบกรุบกริบก่อนแล้ว แต่มื้อเย็นเราจะไปกิน เนื้อฮิดะ เดี๋ยวดูกันว่าไปกินร้านไหนเนาะ อ๋อ แล้วก็ก่อนไปเมื่อกี้เราจะเราไป จะไปจองตั๋วจะไปชิราคาวาโกะพรุ่งนี้นะ ก็คือเดี๋ยวนี้ก็คือไม่ต้องไม่ต้องจองแล้วค่ะ ก็คือเอาพาสที่เราซื้ออ่ะ ห้าวันอ่ะ ไปไปต่อแถว ขึ้นรถบัสแล้วก็ชูให้พนักงานได้เลยนะคะ พรุ่งนี้แพรไปชิราคาวาโกก็เดี๋ยวมาถ่ายรูปให้ดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ อากาศกำลังดีเลยอ่ะ ดูดิ ถึงแล้วนะคะ ย่านเมืองเก่า นี่ เรากำลังหาอะไรกินให้ดูข้างหลังก่อน นี่ดูข้างหลังนะคะ ว้าวคนเยอะมาก คนเยอะมาก เรากำลังหาอะไรกินอยู่ เราจะไปกินร้านซูชิกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ร้านซูชินะคะ เป็นใครมาทาคายาม่าต้องมาร้านซูชินี้เนาะ ก็เป็นซูชิเนื้อฮิดะแล้วก็ใส่วางอยู่บนแผ่นเซมเบ้นะคะ กำลังอันนี้ดูคิว เดี๋ยวมาชิมกัน เหลือเหลือไม่กี่ชิ้น เหลือไม่กี่ชิ้น
อ๋อสั่งได้อยู่
ตั้งได้มาแล้วค่ะ อันนี้ ซูชิที่เราสั่งมานะ เราสั่งมาเป็นเซต A B แล้วก็ X นะคะ อันนี้จะเป็น X อันนี้เป็น อันนี้จะเป็นเซต B อันนี้จะเป็นเซต A ก็จะมีโรยเกลือกับซีอิ๊วนะคะเนื้อฮิดะโรยเกลือแล้วก็ซีอิ๊ว ก็อันนี้ใส่ไข่ด้วย เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ขอกินโรยเกลือก่อนนะคะ เนื้อมันมัน ถ้าหากว่า texture ยังไม่ว้าวเท่าไหร่ อันนี้เซต A นะคะ ยังไม่ว้าวเท่าไหร่เฉยๆ ต้องลองเป็นอันอื่น อันนี้เป็นเซต B เนาะ จะมีไข่นกกระทาด้วยนะคะ ชิมกัน อืม อร่อย มันจะมีความมันของไข่นกกระทา แล้วก็ มีความเค็มหน่อยๆ อืมอันนี้อร่อย ชอบอันนี้ อันนี้เป็นเซต X นะคะ ที่เราสั่งมา อันนี้เป็น X เขาบอกว่าอันนี้อร่อยนะ เราก็ลองชิมดูเลย อืม อืมใช่ อันนี้อร่อย มันเนื้อมันมันมัน อันนี้จะเป็นร้านสาเกนะคะ เฮ้ย จะมีสองร้านเลยติดกัน คนเยอะทั้งสองร้านเลย นี่ มาดูอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านนี้ ก็คือ ถ้าสาเกต้องซื้อแก้วสามร้อยเยนแล้วก็มากด กดชิมตรงนี้กี่ครั้งก็ได้นะคะ ก็เป็นร้านสาเกที่น่าลองเหมือนกันเนาะ อันนี้จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านสาเกอีกร้านหนึ่งจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลย เหมือนกัน ว้าว ที่นี่ชอบอยู่อย่างหนึ่งมีคลองไหลผ่านแม่น้ำด้วย เอ้ยเราคลองไหลผ่านหมู่บ้านด้วยนะคะ เป็นร้านจิวเวลรี่หรือว่าร้าน accessory ผ้าพันคอน่ารักกระจุกกระจิกนะคะ นี่ร้านอะไรอ่ะ ร้านขนมเหรอ อืม อันนี้ก็ร้านอะไรอ่ะ ร้าน
ร้านซอส
ร้านซีอิ๊ว ร้านซอส
อื้อหือกลิ่น
กินความเค็ม นี่ อันนี้เป็นร้านกาแฟ เดี๋ยวหอมมาก กลิ่นมันหอมอบอวน เดี๋ยวเราก็เลยจะลองชิมดูนะคะ กลงกลงกลง อ่ามาแล้วที่เราสั่งเมื่อกี้นะคะ อันนี้จะเป็นเชสเซตชาเขียวนะคะ มันชื่อว่ามัชชะวาราบิ โมชินะคะ ก็จะมีเซตที่มันเป็นแบบใส่ผงแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีชาเขียว อันนี้ก็จะเป็นกาแฟของที่นี่นะคะ ก็เป็นกาแฟคาสึเตะคอฟฟี่นะคะ เดี๋ยวมาชิมกันนะว่าเป็นยังไง
ชิมหน่อยนะครับ อืม เข้มอันนี้ตื่นแน่นอนเข้มดี
เข้มมาก อันนี้เขาก็จะมีให้มาเป็นเซตของเขานะคะ ก็จะมี
นี่จะเป็นนม
นมแล้วก็มีเป็นครีมหรือว่าน้ำตาล น้ำตาลก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เป็นชาเขียวนะคะ เดี๋ยวมาชิมเลย อืม อุ๊ยเป็นชาเขียว ชาเขียวจริงๆ แล้วก็จะมีรสชาติเค็มๆด้วย ก็คือ original อืม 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 อันนี้อร่อย อืม อันนี้อร่อย วุ้นมันแบบ นึบในปากเลยอะแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบอร่อยใสๆอันนี้อร่อยอร่อย ถึงแล้วนะคะห้องเราเนาะที่ Residence Takayama นะคะ เข้ามากว้างมากเลย พอเข้ามาจากประตูก็จะมีที่วางรองเท้าเยอะแยะมากมายเลย ก็เป็นตู้ใหญ่เลยนะคะ จริงๆมากันแค่สองคนนะ แต่เขาให้ตู้ใหญ่มาเลยเนาะ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะคะ มีตู้เย็นไมโครเวฟด้วยอ่ะฝั่งนี้ก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ว่างอ่ะเข้ามา จะมีไมโครเวฟ ตู้เย็น ก็จะมีข้างล่างก็จะเป็นที่แบบว่าฟรีซอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะอ๋อแล้วก็มีที่ใส่เสื้อผ้าให้ตรงนี้ด้วย
เนี่ยมีให้หมด
ตรงนี้
ผ้าได้
เขาก็จะมีที่น้ำยาซักผ้าให้ด้วยเนาะอ่ะฝั่งนี้ก็จะมีแยกขยะให้ด้วยนะคะ ต้องทิ้งขยะให้ถูกด้วยเนาะ ฝั่งนี้ก็จะมีซิงค์นะคะนี่ทำกับข้าวที่นี่ได้ด้วย มันจะมีฮูดนะแล้วก็ตรงนี้ เปิดมา ตรงนี้ก็จะเป็นเตาย่างด้วยนะ จะเอาเนื้อมาปิ้งย่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะมีน้ำให้หนึ่งขวดเนาะในตู้เย็น แล้วก็จะมีพวกเซตชา แล้วก็จะมีที่ทำน้ำร้อนนะคะ ก็จะมีผ้าเช็ดมือให้ด้วย อุ้ยข้างในมีจาน มีมีด มีเขียงให้ด้วย ตรงนี้ก็จะมีแบบหม้ออะไรไว้ทำกับข้าวจริงจังเลยด้วยเนาะ
ทำกับข้าวจริงจังเลย
โอ้ยก็จะมีเซตนี่สำหรับสองคนเลย เปิดฝั่งนี้อ่ะไม่มีแล้ว โอเค
นี่น้ำก็จะ
ตู้เย็นก็เขาก็จะมีพวกน้ำมะนาวแล้วก็ซีอิ๊วอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะจากฝั่งนี้ใช่ไหมคะเราก็จะมาฝั่งนี้ปรึชมันก็จะมีแยกโซนให้
มีซอส
เข้าไปปรึชก็จะมีตรงนี้เป็นอ่าง ไว้ล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ก็เขาก็จะให้เป็นผ้าเนาะ แล้วก็จะมีพวกยาสีฟันอะไรอย่างนี้ให้ด้วยนะคะ มีไดร์เป่าผม แล้วก็ที่ล้างมือ ก็จะมีเป็นแชมพูอะไรอย่างนี้เยอะแยะเนาะอ่ะเปิดออกมา ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ เขาก็จะแยกโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นอ่างไว้แช่เนาะนี่ก็จะมี ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆให้เนาะ แชมพู ครีมอาบน้ำ ครีมนวดผมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีเป็นฝักบัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีน้ำร้อนน้ำเย็นให้เนาะ พอหันมาอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บ ก็จะแยกให้นะคะเป็นโซน ไว้ชำระ ของเราเนาะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องแย่งกันเข้าแล้วก็จะไม่ต้องแบบส่งกลิ่นเหม็นไปรบกวนคนอื่นนะคะก็จะมีประมาณนี้โอเค หลังจากนั้นเราไปดูห้องนอนกันนะคะ เข้าไปเขาก็จะมีประตูแบ่งโซนให้เพราะไม่ให้เหม็นกลิ่นเนาะก็จะปูชเข้าไปเย้ห้องนอนกว้างนะถือว่าโคตรกว้างเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่นอน เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่น ของจริงน่ารักนะคะ อีกก็จะมีที่นั่งนี่ให้นั่งกินนั่งคุยอะไรตรงนี้ได้แล้วก็ตรงนี้ตู้ใหญ่มากเป็นตู้แบบใหญ่มากอ่ะหันมาอีกฝั่งนึง ก็จะมีเครื่องกรองอากาศให้ด้วยนะคะที่ปรับแอร์เนาะฝั่งนี้ก็จะมีทีวีอะไรให้ด้วยค่ะ หันมาปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะแบบทำงานอะไรเงี้ยเนาะก็จะมีโคมไฟให้ก็จะเป็นแอร์แบบปรับนะคะ อ่ะนี่ แล้วที่สำคัญตรงนี้ออกไป ก็จะเป็นวิว วิวสวย ก็จะเป็นวิวเมืองแบบนี้เลยนะคะ
นั่น
อ่า ก็จะมีตรงนี้เป็นโนฮิบัสนะคะก็จะเป็นที่รถบัสเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเฮ้ยอันนี้เป็นสถานีรถไฟโนฮิบัสอยู่ตรงนี้ที่รถเมล์ที่รถบัสกำลังออกนะคะโนฮิบัสจะอยู่ตรงนี้เราอยู่ข้างหลังโนฮิบัสนะ
บัตร แล้วก็นั้นอันนั้นเป็น เจอาร์
อ่าอันนั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟนาโกย่าค่ะ อุ้ยแล้วก็ตรงนู้นเห็นไหมพี่ เป็นวิวแบบเขา เทือกเขาด้วยนะมีวิวเขาด้วยอุ้ยวิวสวยวิวดีนะคะ อ่าแล้วที่นี่เขาจะมีเป็นแบบว่ากระจกสองชั้นด้วยนะคะ ชั้นแรกแบบน่าจะแบบป้องกัน ไม่ให้มันหนาวเนาะ แล้วก็จะมีอีกชั้นหนึ่งเนาะแต่เขาไม่เปิดนะเพราะนี่เกิดไปเปิดไปแล้วก็มันหนาวมากไว้มารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะคะโอเค อ๋อกลับมาตู้เมื่อกี้ลืมเปิดตู้เสื้อผ้านะคะตู้เสื้อผ้าเปิดแบบนี้เลยปูช ใส่แบบของได้เยอะมากกว้างมากเห็นไหม ตู้เสื้อผ้าคือแบบว่าอย่างกว้างตรงนี้ก็ไว้กระเป๋าได้นะคะแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีเป็นแบบตู้เซฟไว้ให้เนาะแล้วก็จะมีหวีหวีอันนี้น่าจะเอาหวีแบบว่าพวกที่มันเป็นฝุ่นติดเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเนาะก็จะมีเป็นที่ตากผ้าให้นะคะ โอเค จบแล้ว จบการรีวิวขอพักผ่อนกันนะคะอ๋อแล้วก็ที่พักที่นี่คืนละตกที่จองมาห้าคืนเอ้ยสามคืนจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน กว่าบาทนะคะก็จะตกละประมาณคืนละแบบพันกว่าบาทไม่ถึง สองพัน นะคะเดี๋ยวราคาจะมาแจกแจงให้อีกทีนึงนะถ้ากับเทียบกับราคาห้องถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะสำหรับที่พักที่ญี่ปุ่นเนาะ ก็คือห้องแบบน่ารักค่ะสไตล์ญี่ปุ่นโรงแรมก็โอเค ใกล้สถานีมากเดินมาประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรก็ถึงแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวค่ำนี้ไปเจอกันร้านเนื้อย่างฮิดะต่อนะคะ ได้โต๊ะแล้วนะคะ หลังจากที่รอมาหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้สั่งเมนูแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอดูเนื้อเนาะว่าเราสั่งเป็นเซตเซตใหญ่เนาะประมาณ สามถึงสี่ คน ไม่รู้ว่าตอนแรกเราจะสั่งอีกเซตหนึ่งแต่เขากลัวเรากินไม่หมด เขาก็เลยให้เราสั่งเซตเดียวก่อน เราโมโหหิว คนยังมีเยอะ เราจองมาคิวที่ ยี่สิบ นะ แต่รอประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ แล้วก็จะมีคนรออีกประมาณ ยี่สิบ คิวนะทุกคน แต่ร้านมันจะปิดสามทุ่มแล้วอ่ะ
เป็นร้านดัง
ใช่ ร้านดังที่นี่เนาะ ก็แนะนำให้มาแล้วกันนะคะ อร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยวมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะ ได้แล้วนะคะ ได้เลยเนื้อ ชิมกันนะจ๊ะ อุ๊ย ต้องจิ้มเกลือก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเกลือ จะจิ้มเกลือก่อน ว้าว ว้าว มันเยิ้มเลย แล้วนี่ละคำแรกนะคะ อืม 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 ละลายมาก อืม อืม ละลายไปในปากเลยอ่ะ หมดแล้วอ่ะ อร่อย ถ้าใครมาก็ต้องมาลองนะคะ แล้วก็ร้านนี้นะคะ คนเยอะมาก อืม อร่อย อร่อย เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมาก
ว้าว ว้าว
ส่วนนี้
เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะ อีก มาแล้ว อันนี้อีกส่วนหนึ่ง อืม อืม ฟินเวอร์ อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่ง อันนี้เป็นเสา อืม อืม เสาก็อร่อย หนึ่ง สอง